สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมดวงรายสัปดาห์นะครับ เข้าสู่ช่วงสิ้นเดือนแล้วหลังจากสงกรานต์มาละ เรามาดูว่าตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด เนี่ย ปลายเดือนเข้าสู่เอ่อจะเข้าสู่เดือนพฤษภาแล้ว เรามาดูกันว่าคลิปนี้เป็นของชาววันอาทิตย์และชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Doctor Thames Tarot Card นะครับ ชาววันอาทิตย์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ สื่อมาที่มือผม ดูซิว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เมษายนเป็นยังไงบ้าง ช่วงเนี้ยชาววันอาทิตย์มีมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก กลุ้มเหลือเกิน ปัญหาเดิมๆซ้ำๆ แก้ยังไงก็ไม่หายสักที บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อย ให้ระวังการมีปากเสียงในการทะเลาะวิวาทให้ใจเย็นๆ รวมทั้งการแข่งขันการฟาดฟันอะไรบางอย่าง เราเป็นคนคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะ ถ้าถามว่ามีโอกาสได้ไหมได้ เป็น The Magician เป็นคนที่มีความสามารถ เป็น The Magician เป็นคนที่เขาเรียกอะไร ต่อให้คุณไม่เคยทำงานหรือโปรเจกต์ที่คุณทำ คุณจะทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับ ช่วงเนี้ยไพ่ผู้หญิงในราชสีห์หมายถึงว่าผู้หญิงที่มีอำนาจหมายถึงแฟนหรือคนรักอาจจะต้องยอมเขา หรือหมายถึงว่าผู้หญิงเจ้าของกิจการหรือตัวคุณเองนี่แหละที่ต้องดูแลในทุกๆเรื่อง และไพ่คำว่าความมั่นคงหรือคำว่าเพื่อครอบครัวก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะ ทีนี้เอาชาวมาดูว่าชาววันจันทร์ช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด เมษายนเป็นยังไงบ้างตั้งจิตนะครับ ชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์นะ ช่วงนี้ก็คิดไม่ตกเหมือนชาววันอาทิตย์เหมือนกัน แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางหรือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือสำหรับบางท่านก็อาจจะตกงานก็เกิดขึ้นได้ หรืออยากจะหางานใหม่ และไพ่ผู้ชายคนนี้อาจจะหมายถึงคนรู้จัก เพื่อน คนรัก หรือหัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงานคนที่มีเจ้าของแล้วก็เกิดขึ้นได้ อาจจะเกี่ยวข้อง จิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือนะ แต่แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลย ใช้คำนี้ ไปไม่เป็นและชาววันจันทร์ช่วงสัปดาห์นี้คิดเรื่องการเงินการลงทุนหวังผลกำไรมหาศาล ได้รับความยุความยุติธรรมนะ ขึ้นลงขึ้นศาลก็มีโอกาสที่จะชนะนะ แต่คุณต้องต้องเป็นฝ่ายถูกนะ ถ้าพิจารณาในสัปดาห์นี้คุณรอข่าวดีเลย และไพ่เขาเพื่อคำว่าครอบครัวทำเพื่อครอบครัวหรือความสำเร็จ และไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ รวมทั้งการขอแต่งงานก็ได้หรือการตั้งครรภ์ก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านสำหรับชาววันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้